สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาชมกันชนหน้า รีเจนเดอร์ นะคะ แปลงใส่ Dmax 1.9 นะคะ กันชนแท้สวยๆเลยนะคะ อะไหล่แท้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าของ รีเจนเดอร์ นะคะ แปลงใส่ของตัว 1.9 นะคะ ยังใช้สเต็ปไฟเดิมกระจังเดิมของ 1.9 อยู่นะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะของ รีเจนเดอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกพร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ใส่กับชุด รีเจนเดอร์ นะคะ ข้างล่างแบบนี้ ใส่กับรถ Dmax ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งได้เลยนะคะ เรามีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูง แล้วก็มีทั้งงานดิบและงานสีนะคะ บริการจัดส่งบริการติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ นี่แล้วก็มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะคะ ให้ดูรอยเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานสนิทเข้ารูปนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 นะคะ 0838947603 ค่ะ สามารถทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ นี่ สามารถสั่งงานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dmax อยากได้รุ่นไหนก็สามารถแปลงให้ได้นะคะสำหรับ ชุดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของหน้า รีเจนเดอร์ ที่จะใส่กับตัว Dmax 1.9 ทั้งตัวสูงและตัวเตี้ยเลย ฝากผลงานของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ สวยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ